ทักทายสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะพามา ชมกล้วยหักมุกกันนะคะ กล้วยหักมุกซึ่งเราจะมาบอกว่าข้อแตกต่างระหว่างกล้วยหักมุกแล้วก็กล้วยน้ำว้าเป็นยังไงกันนะคะ วันนี้เราก็มาตัดกล้วยนะคะ กล้วยหักมุกได้1เครือนะคะ แต่เครือไม่ใหญ่ ลูกก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ ลูกเล็กๆนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ กล้วยน้ำว้าซึ่งสุกคาเครือ แก่จัดเลยนะคะ นกกระรอกกินไปมั่งแล้ว เราก็จะตัดกลับบ้านกันนะคะทุกคน ซึ่ง ทั้งกล้วยหักมุกแล้วก็กล้วยน้ำว้าก็จะมีข้อแตกต่างกันก็คือ ถ้าเป็นกล้วยหักมุกเนี่ยเปลือกเขาจะค่อนข้างหนา ลูกเขาจะค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็ลำต้นของเขาเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ ใบตองหรือว่า ใบกล้วยเนี่ยเขาจะค่อนข้างมัน แล้วก็ใบจะค่อนข้างแข็ง แล้วก็กล้วยหักมุกเนี่ยเวลาปอกเนี่ยเปลือกจะหนานะคะ เวลาเราปอกเนี่ยเราต้องกรีดมีดนะคะลงไปค่อนข้างลึกนิดนึงนะคะ เพื่อว่าจะเจาะเปลือกเขาไปเพื่อให้ถึงลูกด้านในของเขา นี่ก็จะเป็น กล้วยใบกล้วยของใบกล้วยหักมุกนะคะ ที่เราปลูกไว้คันนี้ก็จะมีปลูกกล้วยหักมุกไว้ประมาณ3กอได้ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เกือบปีแล้วค่ะทุกคนก็ได้กินเครือของเขานะคะ มาหลายเครือแล้วแต่ว่าเครืออาจจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เครือจะเล็กๆนะคะ แต่ก็พอได้กินได้นำมาปอกแล้วก็นำมาทำกล้วยฉาบบ้าง กล้วยหวานบ้าง กล้วยมัน กล้วยเขย่ากล้วยบาร์บีคิวบ้างนะคะ สารพัดนะคะ นี่ก็เราจะมานั่งปอกกันนะคะ ปอกกล้วยหักมุกกันนี่เลยลักษณะลูกของเขานะคะ ก็ลูกจะ ป้อมๆนะคะ เหลี่ยมๆนะคะ เวลาเขาแก่จัดๆเนี่ยเปลือกเขาจะค่อนข้างดำดำลักษณะนี้เลย แต่ว่าอย่าให้ดำเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าดำเยอะปุ๊บเนี่ย ข้างในเนี่ยเขาจะสุกปุ๊บเนี่ยเราจะไม่สามารถนำมาทอดได้แล้ว ถ้านำมาทอดปุ๊บเนี่ยเขาจะ เหมือนกับเนื้อเขาจะค่อนข้าง เหนียวนะคะ จะไม่ค่อยกรอบ ต้องให้แก่กำลังดี แก่ไม่จัดจนเกินไป เราก็สังเกตได้เพราะว่าแต่ละพันธุ์ของกล้วยหักมุกจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่บ้านของเราเนี่ย ก็จะเป็นพันธุ์ที่แบบเปลือกเขียวๆนะคะ แล้วก็ถ้าแก่ก็จะมีออกดำๆนิดนึงนะคะ เราก็สามารถตัดมาได้ วันนี้ก็ได้มาอีกเครือหนึ่งเหมือนกันนะคะ สุกคาเครือเหมือนกันสำหรับกล้วยหักมุกที่บ้านนะคะ เราก็ต้องเอาไว้นำไปย่างกัน ส่วนนี้ก็นำมาปอกแช่น้ำมะกรูดน้ำมะนาวนะคะ บีบใส่ เพราะว่ากล้วยเขาจะได้ไม่คล้ำ หรือว่ากล้วยเขาจะได้ไม่ดำด้วยนะคะ ปอกเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาผึ่ง ให้สะเด็ดน้ำนิดนึง แล้วก็นำมาเก็บใส่ถุงแช่เย็นต่อไปค่ะ